ไปมาใส่ทุกคนไปนำกันปู่พอ บัดนี้ให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างต่อเนาะ โอ้จังมันไง ไงคือ นี่มองปูตาปูชื่อปะขาวปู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 เช่าบอกเลย ว่าคืออ่านกับบ่ให้พออ่านว่า ไม่ถูกจะเรื่อง คือคนถือถุงมารักกู มาขังมาเนี่ยเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เออกะเป็นร่างวันยืมธรรมดาแต่พอเขียนจนเขียนได้เขียนว่าจนโกนโกโก้มันขึ้นเนี่ยว่า
ครับปู่
เดี๋ยวยืมเขียนขึ้นมากับบ่นอนเดี๋ยวบ่เขียนยืมมันเขียนจะคืออยู่
ครับ
ไปใช้มาอีพอบึ้งกับปิงปิงปิงมาเด้ลูกหลานอีพอว่าสั่น
ครับปู่
เอออย่าคือคนขาดกกบกพองก็เลยเขียนอีพอว่าสั่นอืม อ้าวลูกร้านชื่อร่วมบุญมาเขียนได้คือได้เขียนคืออธิษฐานจิตพอกระรู้เด้อลูกเด้อ การทำบุญอืมบ่อย่างนี้คือแต่ของมันก็ได้บุญคือกันนั่นแหละยืม
ครับปู่
บ่แม่นว่าทำบุญบ่เห็นผลนะทำบุญก็เห็นผลทำบาปก็เห็นผลทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่ตัวเรานะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างอืมเฮาเฮ็ดเฮาได้อืมบารมีเฮาข่างเฮาก็ได้ เออมือนึงแม่คู่ถือผ้าไปหาแม่ตะเคียนบ่
ครับปู่
ค่ะปู่
วัดโพชัยบ้านเตาไหหรือ
ครับ
ค่ะ
เออจะไปหาแม่ตะเคียนคนสวยว่าข้างบ่ได้ไปหน้าแล้วอีพอว่าข้างแม่คู่ตั้งจิตอธิษฐานขั้นมือโขกมือดับมือโขกมือมันได้รักแขนรักร่าง ก็คือเฮ็ดตรงผาป่าไปจักหาวัดหกวัดหาวัดหกวัดยืม
ครับปู่
เออก็เฮ็ดไปขั้นกว่ามือเนาะ
ครับ
เออวัดแรกก็คือวัด บ้านเตาไหเนาะ
ครับปู่
อืมอ่ะพ่อก็สิไปเรื่อยๆคือไปจุดธูปให้ลูกให้หลานถามโปรดโปรดไปเรื่อย
สาธุสาธุปู่
อืม จะไปคุยกันมาจะเคลื่อนมาจะเคลื่อนมาโอ้ยพอจะมันบ่มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ จังปล่อยให้เหี่ยงให้แรงใช่เนาะผัดว่าเรื่อยๆเออข้างวัดปูพิบูลวัดพระแท่นก็สิไป
ครับปู่
อืม วัดโพชุมก็จะไปเนาะ
ครับปู่
อืมเอาร้ายวัดร้ายว่าอืมวัดค้าขนุบลวัดป่าบ้านมืด เออแม่คู่ได้ไปขึ้นไปขังรู้หันเนาะ
ค่ะปู่
ครับ
อืมอ้าวรับขันก่อนมาลูกมา อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยืมตื้อผู้เสียหมดแต่ตื้อ เหลือบ่ของพอเหลือบ่อืม
เหลือต้องปู่ล่ะปู่
ยืมก็ได้เนาะอืม
สู้ของปู่บ่ได้หรอกครับ
แต่คือว่าให้มันเหมือนมันแล้ว จะมันตกถึงมือพอตัวเอง
บ่กล้าเอาดอกปู่
ข้างเว้ย เมื่อการช่างเกิดขึ้น เอออันนี้นางสมบัติ เออชาวบ้านปูตาสี่พันนายได้แล้วได้แล้ว สองพัน สามพันแล้วก็สี่พันอาจจะของเจ้าของนี่แหละ อันนี้ปูตาสามร้อยปะโถบาทนี่มันยากต้องคือปูตาเด้อบาทนี่เด้อบาทนี่เด้อปาทิโทปาทิท้าย ทั้งกระทันบ่ทันกระเดียวเตออืม สวัสดีปูตาขั้นผู้ใดบ่ให้จื้อพอน่ะหัวสิมาบ่ถูกเดือดกระคน ถ้าผู้ใดให้พอน่ะโอ้ได้ขั้นให้จื้อบ่ปานใดหรอกให้จื้อมัน ยืมน่ะ อืมก็คือคือตัวกลับมันนะ ขั้นของผู้ก็คือคือตัวตรง เนาะไม่บ่บอกแค่เอ๊ะ
ครับปู่
เอออันนี้ของร้อยนับว่าของเจ้าของ นางมณีนางถือบ้านปูตาสามร้อยเอาบ่ถือว่าเหมือนขาด จะเฮ็ดบ่รับบุญผู้ใดก็ได้ อย่าบ่ถือเลยค่ะจะคือปูอยู่เนาะ ปืนรับอืม อันนี้นางทองใบเออถวายโพสามร้อยอืม อันนี้ถวายปูตาสามพันคุณนับเอาจะม้วนง่ายๆกับ อันนี้สามพันเนาะอันนี้นั่นนะเอาไว้เร็วถ้ามันเต็มไปเปลี่ยนมันคือให้เขามาซื้อมันให้ก็ก็ บอกว่าเชื่อเออก็เรียกชาติเรียกบุญเนาะ เออนางสุวรรณโกนคูณพร้อมกับนางดาราเนาะลูกเนาะเออถวายปูจ่าหนึ่งพันบาท พร้อมกับนางสุภารัตน์อืมแล้วก็นางมะงือ นางดัชนีมันหลายผู้หลายคนเนาะลูกเนาะทำเวลาเนาะถวายปูจาของพันนางคำผู้นางถือรักอืมเอาอันนี้อ่านฟังอืม ขายว่าได้เรื่อง ถ้าของหลายผู้
ครับปู่
อันนี้กับผู้จ่าสองพัน
สู่ปู่ไหนบ่ปู่
อืมเออคืออ่านที่หลังก็ได้หรอกเนาะลูกเนาะ เออนางมาลือนางประยุง นางจารุวรรณอืมอืมอ่าให้ลูกร้านคือรวมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขาภาพหึงแล้วก็รวยเนี่ย
ครับ
ของพ่อนี่อ่านเดียวมั้ยมาเลย
ครับปู่
อืม ว่าจะอ่านโดนขึ้นไม่คู่เพื่อสมัครเสมอ ถูกอื่นเออ นางอำนวยพรปูหารร่วมบุญสามพันบาทติ๊กปู่แต่หนึ่งพันบาทงานได้เรื่อยไป เอออันนี้ผ่านมาทางเครื่องแตงโมนางสาวดวงพรเดชโยธาเนาะ ร่วมบุญมา พร้อมกับ
เอาแม่
เออนางประยูนอินดา นางข้องคูณเออถวายอกปู่จ่ายสองพันบาทอ่ะนี่นางหอยสองพันเอาไปไว้อืม อันนี้นางรวมปราณีเนาะ
ได้ ได้ไหม
เออรวมข้างก็มาหาเกดีแล้วก็นั่งป่านี่อ่ะขอให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญมาลูกมาอืม อ้าวอันนี้คือคนดวงบุญมากกับมือนางนะลึกจ้าเออใครพักดีถวายปู่สองหมื่นสองพันบาทคือครบบาทคือท้าเออมาคู่กับเด็กที่หลายเกิดก่อนอืมยังไงก็ได้แล้วเนาะ เออแล้วก็นางบุญถึงทองชื่นนายทวินทองชื่นเออถวายปู่สามพันบาทพร้อมกับตึกกับรับขึ้นมาเอาให้มือโขกมือรักมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะจะเดินจะเดิน อันนี้ก็คือนอชอคือสมัยมูลชั้นและครอบครัว พร้อมกับนายดีเลยน้องบุญเจริญนางสาวนัชราดาอืมแล้วก็นางสาวโชพิดา นางวงช้าอืมเอาหายมือโขกมือรักมือโขกมือหมานแล้วดูเด้อพร้อมกับไฟกูไฟไก่ถวายรวมขางหนึ่งหมื่นบาทเอาจะเลื่อนจะเลื่อนอายุวันนะทุกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เออรวมมาหลายบุญเนาะ เอออันนี้ก็ลูกร้านคือเก่านั่นแหละผ่านมาทางของเดิมเออได้คือได้เสียงงามคาดราดเหมือนเดิมเนาะลูกเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
ขนาดวันต่อวันมันบ่เริ่ม
ครับปู่
เออจะเห็นใจยืมเลยเนาะยืมเนาะ
ครับบ่เมื่อยดอกปู่
ชัวคือเฮ็ดเร็วอีพอว่ากันเขียนได้ละเอียดได้เข้าหอดคำตั้งแต่คำหอดแก่งว่ากัน
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรขอให้มีงานทำแล้วเนาะ
ครับปู่
ถ้ามีงานขยันเราก็มีเงินไม่ใช่หรือ
ครับปู่
ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงิน เนาะคือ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 มันบ่ได้เรื่องเงินเราต้องขยันเราต้องอดทนเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับปู่ ครับ
อ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมาร้ายขู่ร้ายคนร้ายคือเสียงยังน้ำตรงมือถูกมือดับมือถูกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกจะเดินจะเดิน เดี๋ยวมือแรงก็คืออ่านได้คือคือเขาหั่นน่ะ
ครับปู่
เออบ่ได้ว่างเราได้พอก็ได้อืมถึงว่าดูคือคือเนี่ยเสีย คือว่าพอง่ายฉันบอกหือ เออผ่านมาทางข้องแตงโม เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเงินงามคือร่วมบุญมาอ่าหายมือโขกมือรักมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเดินจะเดินมา เออ อันนี้ผ่านมาชักไอ้พารวยค่ะอืมร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเงินงาม
ค่ะ
นางบรรจงสมบัติพร้อมกับนางวิภา นางวิภาจืดเจริญนายขจรเจือดอืมของพันบาทเนาะนางรัตดาโพนางทั้งบ้านนางเช้าชรัญญาราวันสุภาวันอืมถือกัน เออร้ายผู้ร้ายคนคือรวมผมมาเอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไร้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะผ่านมาทางอื่นนั่งไอเนาะ
ครับปู่
อืม อันนี้ก็ไอจ้าเหมือนเดิมมือไอจ้าเนาะ เออนอทอกันยาวีของรู้รวมข้างมหาเกดีหนึ่งพันบาทให้เจ๊ปู่ตาหนึ่งพันบาทจ้า อ่าถูกหมานแล้วลูกเด้อ เกี่ยวกับมือผู้ใดอื่นนางอาทิตยาทะวงค้าเออถวายมาพันหาร้อยซื้อผู้ตาหาร้อยใช้พันหกพันคน มันนั่งได้พวก เออนั่นคือเว้ย เออนางสาวชิงชิกาสาวงขาเพราะครอบครัวถวายของหลอดติ๊บของหวานว่าของเขาอ่านไป มันนั่งได้เว้ยนาง จึงแก้วขันติโคตรร่วมสร้างมหาเกดีของพันติ๊บ
เสียงกุญแจอะไรดีด้วยปูเอ้ย
ปู่จะห้าร้อยอืม หมดไปว่ะโอ้หมดแล้ว ว่าต้องพ่อนหรอกอืมอ่าให้ลูกหลานมือโชคมือแรกมือโชคมือไม้มือแล้วก็เยื่อมก็ให้ตื้อพอคือคือเรื่องคือว่าคือได้อืมแล้วถ่วงก็เบาพออืมว่าท่อนก็ตามพออืม
ครับ ครับ
อยู่ไสสมุดที่เขียน
นอขอเรารักพอแก้วร่วมสร้างมหาเกดีย์กับองค์ปู่สองพันบาทติ๊กปู่ตาสองพันเยื่อมโอ้น่ารักเลยคือต่อคือเลย
ครับ ครับ
อืม อ่าขอให้นางเยาวรักมือโฉกมือรับมือโฉกมือหมันมือเรื่องจะลืมเด้อกิมจูชิบเกตนะกิมจูนะ
กิมจุ กิมจุติปู
กิมจูชิบเกตบอกจะมือว่านบอกจะเถื่อ
ครับปู
คือออกออกมือนี่จะลืม
สาธุสาธุครับ
ทีมงานหอยสังเด็กก็แถมดังแหมด้วยร่วมสร้างมหาเจดีย์ร้อยเจ็ดสิบติ๊กปู่ตาสามร้อยประท้วงมันคือลำเอียงค่ะเจ้าว่ะอืม มันอยากว่าถือเด็กคือมันหายพอแล้วก็ทั้งบุญไป
ครับ
เออค่าร้อยเจ็ดสิบหายพอสามร้อยเนาะ ว่าโอ้มาขักมาเนี่ยเนาะหอยสังดังหมดเนาะ อืมอ้าว นางเช้าเออโนรมนทุกวันนะคือรวมขังมหาเจดีย์ เออเอารวมงานน้ำกวนวันที่เก่าเนาะมือจิบคอน้ำหาร้อย พร้อมกับนางอภรขอเฮิมรวมขังมหาเจดีย์อาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ผู้ใดหนึ่งนางการจนาให้เชียงใหม่ เออร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่สองพันบาทจากเยอรมันเยอรมันเริ่มอืม
ครับปู
ให้เรื่องแบบมือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้อเด้อสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะ เออนางโจมอึ้งสิริอืมรวมบุญมาสามร้อยบาทใช้ติ๊กผู้จ่ายหนึ่งร้อยอ่ามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ ให้ไปเบอร์โอ้พอท่านอ่านดู เออ นางอรไทยบุญยราชกราบพระองค์ปู่อืมพร้อมกับขอพรย้อนหลังวันเกิดวันที่เท่าไหร่ล่ะ เออย้อนหลังมันบอกเออขอให้นางอรไทยบุญยราชอามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาย้อนหลังไปวันที่สามสิบลูก
จ้าปู่จ้าปู่
มือนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สี่จ้ะปู่
ย้อนหลังมันเดี๋ยวจะ คือเก็บมือคุณก่อนคือเก็บอ้าวพ่อก็คือให้เงินย้อนหลังคือเก็บเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุปู
อ้าวให้โชคให้มันนำด้วยลูกอืมพร้อมกับนางอุดรเนาะเออขอรวมบุญ แล้วก็ให้ติ้วให้จับปูกาสามร้อยบาทเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญ อันนี้กะ ผ่านมาทางแตงโม นอชอพิรารัตน์อืมร่วมทางมหาเจดีย์ช่างเจดีย์สองพันบาท เอองานขันเอียงงานบ้านที่เก่าก็ว่ามันขันที่เก่า ห้าร้อยบาทโอ้ยแตงโมเออพอละตาร้ายน้ำเนาะ มันแทงสีขนตามันคงบ่เห็นหูนะ เป็นผู้ชายสีขนตาเขี้ยงเขี้ยงมาจาก เอออันนี้บุญมากพ้นพ้นคลิปอืมแตงโม หนึ่งร้อยบาทนักน้อยหนึ่งร้อยได้แล้วบ่แม่นบ่
ยังจ้ะปู่ยังจ้ะ
ฮะ แม่นบ่
<laughs> จ้ะปู่
หันย่ามเราเลี้ยงเงินหน่อยให้พ่ออ่าน หันของยืมเงินอ่ะจะหาร้อยมันคือบ่ให้อายจะคืออะไรเด้อ
ย้านปู่เมื่อยครับ
ว่าว่าของยืมแล้วว่าเขาบ่เมื่อยดอกอืม ว่าว่าบ่เบิ่งก็มืออ่ะพ่ออ่านเอาไปให้ครบเด้ออืม ของอื่นนั่นแต่โง่ก็ได้ครบ ขั้นของยืมบ่แน่เนาะ
สาธุสาธุ
เอามือโขกมือราบมือโขกมือหมายก็คือเด้อ เดี๋ยวถือต่อน
แอร์ค่ะปู่
เออเขียบบักเอ๋ขอกราบคารวะอือพ่อให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมายถึงถึงแล้วก็รวยนะลูกนะ
มาให้ คารวะปู่นะลูก
อาจจะเออจะเออมามือหลังบอกอืม เออของอึ้งนั่งนะหน่อยค่ะคุ้มข้างบุญป่าอ่ะ หามันมือบุญป่าแล้วมือเกิดขึ้นเนาะลูกเนาะอ่ะดูดิมือให้โขกไม้ดำด้วยอ่ะหมดนั่งมาทั้งมือบ่ะอืม ทั้งนี้ก็เฮ็ดอันงะดูอือดูใจแล้วก็อือนั่งกองกอย นอทอคือภากรอืมพระคุ้มข้างบุญของพันบาทของปูหนึ่งพัน นางมาได้ดูปู่ร่วมค่ะคุ้มข้างบุญให้แม่ครูหนึ่งหมื่นบาท
โอ้
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นถวายปู่
หน่วยคือร้อยพันหมื่นบาท
จ้ะ
ฮะแม่ครู
ร่วมบุญกับปู่กับแม่ครูจ้ะปู่
ปูจ้ะ
ร่วมบุญกับปู่กับแม่ครูครับ
แม่ครูคือได้หมื่นพ่อคือได้พันเดียว
ร่วมบุญจ้ะปู่
ว่า
กับปู่กับแม่ครูจ้ะ
ของว่าแม่ครูเนาะแม่ครูคือได้หลายก็พอกันดอกว่า แต่ว่าจังขันก็เหมือน ก็คือเรื่องเอี่ยงคนเพื่อนเนาะ นางมาได้ดูโผเนาะเอามือโชคมือยากนะลูก นางดวงดาวอืมถวายมามือนางดวงดาว นางสุทัศน์นางกิระวดี ร่วมบุญมาพร้อมกับนางอุบล นางมณีรัตน์นางประภาดา พลนิพาอืมทุมาลือมันหลายคนมาลืมเนาะ
ครับปู่
เออรวมบุญมาเอาเข็นเหมือนกันเหมือนใช้แว่นกระดานอืม อ้าวขอให้ลูกรักมือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะอืมทางมืออยู่ได้มาก เอกชัย เอกชัย
<laughs> ครับปู่
มาครับขันตัว โอ้ยให้ยังคู่เอิญ อืมเด็กชายเอกชัย หาไก่ต้ม อืมคำมาหาจะใจตรงเรื่อง หาเนื้อเกี่ยงมาไหมเรื่อง
ครับปู่
เออขาคุ้มข้างปุ้นกับยังกองกอยคนละครึ่งว่าขาหาร้อยหารสอง
สิเป็นเจ้าของค่าย
หาร้อยหารสองเลยเหรอ
ปู่ สิเป็นเจ้าของค่ายมวยวันนี้ปู่
โอ้ มันเปลี่ยนกิจการคู่มือบอกแค่เออ เออมันกิจการรายวันเนี่ยบอกแค่เออนะมันมันธรรมดาเนี่ยเขาพากันเดินรายวันมันเดินกิจการรายวัน มันเปิดร้านคุกมันกับเพื่อ มันคือข้าเฟื่อหวกมันกับเพื่อ มันคือค้าหวานน้ำแล้วไปค้าอย่างป่าไปก็โลด ว่านี่มันคือเปิดร้านหนังก่อน
ค่ายมวยปู่
เอาเก็บไปตีได้แล้ว เออหากุ้งมันลง โอ้ตายตายตายไปคือกุ้งบ่ต้องบัดเนี่ยเปิดขายมวยเรื่องเบอร์ เออ เบิ่งเรื่องมันขึ้นไปร้ายขึ้น
สองคนไปตี
อืมอ้าวหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ เอออ้าวว่าเปิดงานก็บอกแค่เออคือเอาลูกบอกข้าน้ำมันรถ
เอาอยู่ครับปู่
ช่วงบ้านน่ะ
ครับ
คือว่าขาเอายูทูบเอา
ถ่าย YouTube มาปู่
ยูทูบกับมือเลยล่ะ
ครับปู่จะสับหน้าสับหลังแล้วเอาแม่นๆเด้อปู่
พ่อว่าได้ขับแล้วผู้ชื่ออะไรก็คือขับเอา พ่อก็เป็นผู้ขับ ว่ามันขับบักคูขับบักม่วงไง
ครับ
เออจะไปจุดธูปวันนี้บอกแค่เออรอเอาเนาะ
ครับปู่
มันจะว่าหลายตัวท่านพ่อบอกคือว่าจะหลายตัวเนาะ
ครับ
ไปดูอ่ะอ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาเนาะว่าท่านกินน้ำบักข้าว
จ้า ไอ
น้องไอ้ขอกลับคารวะอีกพ่อว่าท่านว่าเออให้อีนั่งไอ้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ไผ่อีนั่งไอ้เดี๋ยวมันมามามาใช้ดีกว่าไม่มา
จ้าปู่ จ้าปู่
เรียกว่าแต่ว่าโดนจ้างก็ว่าได้
ครับปู่
เพราะเรียบเรียบเป็นผู้เฒ่า พ่อบ่ค่อยให้ชุ่มเฒ่าเลย
ครับปู่
ไม่ได้มาคู่นะให้ชุ่มเหี่ยวนะ แต่ว่าพ่อหัดจะเด็กๆลูกร้านอืมเนาะ
จ้า
อยากจะอยู่บ่ม่วน ฟังความพ่อก็จังให้ให้ท่านบ่ฟังความพ่อบ่ให้ลืม
ครับปู่
อันนี้ใหม่มือ อันนี้ใหม่มือใหม่มือ ใหม่มือเอามือหนึ่งนะลืมเนาะ
ครับ
ให้อีนั่งไอ้ไปใช้มือหนึ่งเด้อ
ครับปู่
อันนี้บ่มือบ่มือ ยกหาคนอื่น อันนี้แม่งไป เอาให้อีนางไอ้ไปอืม
จ้าปู่
นั่นแหละไปนั่นแหละมันแม่น่ะมือไปใช้ให้มันเหมือนเลยมือน่ะเออ
ครับปู่
นั่นแหละให้อีนางไอ้อืม เอาไปใช้ใช้ให้เป็นประโยชน์เด้อลูกเด้อกูจักว่าเป็นประโยชน์
ครับปู่
อืม ก็ให้ยืมยืมเด้อ อืม ยืมยืมเขาแล้วบ่แทนก็ให้ยืมเด้อ
ครับ สามห้าเก้า
แค่เปิดกันงานเนาะ เออน้ำบักพร้าวกระหวานผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะเนาะ
ครับปู
เอาลูกร้านที่ร่วมสร้างบุญขอให้จะเริ่มจะเริ่มทุกผู้ทุกคนได้รับผลบุญผลกุศลที่เราทำนะลูกนะให้เบิกทรัพย์คือเงินทองได้ทุกผู้ทุกคนตามคือมาคู่ขอมาเนาะ
ครับปู
อ่าลูกดีไม่ใช่ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนเจริญเจริญลูก
สาธุครับสาธุสาธุ
สาธุสาธุปู
คนเหี่ยอีกแล้วติค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับที่ ไว้วางใจเนาะครับให้ทั้งทีมงานทั้งหอครับหรือว่าทั้งแอดบ่ว่าจะเป็นแม่คู่หรือว่าจะเป็นอ่า แอดยิมอ่าหรือว่าทุกๆช่องครับที่เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่อ่า ฝากปัจจัยมารวมบุญครับทางช่องก็ได้นำขึ้นถวายปูให้แล้วนะครับเด้อครับมื้อนี้ครับก็โอ้ครับเป็นตาสะอ่อนนำบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคได้หมานครับมาหลายจังหวัดเดี๋ยวนี้เคยขั้นได้ได้โบไอได้นั่นได้แตงโม ครับว่าสิไปเฮ็ดผ้าป่าครับแต่ว่า เอฟ ซี กำลังมาบ่ขาดสายครับอ่า มื้อเช้านี้ครับก็มีจากชลบุรีนะครับเนาะจังหวัดชลบุรีครับแล้วก็อ่าหลายหลายจังหวัดอยู่ครับมามื้อเช้านี้ครับอ่าครับเพิ่นก็ได้ขึ้นหาปู่แล้วก็ตัวปู่ก็ส่งค่าน้ำมันตัวเก่าตัวเดิมกันคือเก่านี่แหละครับก็คือ หนึ่งเจ็ดคือเก่าเด้อครับเด้อยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมหนึ่งเจ็ดครับอ่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับสำหรับกับข้ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับข้ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับปู่ ก็ให้ไปกินจิ้มจิ้มจิ้มจุว่าซั่นว่าเย็นนี้ว่าซั่นอ่ามื้อแลงนะครับเด้อจิ้มจุสิบเจ็ดบาทเด้อครับเด้อหนึ่งเจ็ดกับปู่ให้ไปกินจิ้มจุเย็นนี้ครับจัดด่วนครับกับปู่ มื้อนี้น้องไอ้หัวไอ้ได้ได้มาเลยครับเพราะว่าไอ้โรงเรียนไอ้ นะครับ ครับ ครับบัดนี้ ครับ ปูครับ นะน้องไอ้มามื้อนี้ครับเพราะว่าไอ้ทางโรงเรียนก็หยุดนะครับน้องไอ้ก็ได้ได้มาสักการะกราบไหว้ปู่พร้อมกับนำปัจจัยของพ่อพี่น้องครับมาขึ้นถวายปู่ให้ครับผม อ่าน้องไอ้แต่งขันค่ายครับขึ้นคารวะปู่แล้วก็พร้อมขอโชคขอหมานให้ เอฟ ซี สายบุญเนาะครับอ่าเพราะว่าจะเป็นสายบุญหรือว่า เอฟ ซี ของน้องไอ้หรือว่า เอฟ ซี ของแอดยิม ครับปู่ให้ติปน้องไอ้อ่าครับปู่ให้ติปน้องไอ้ครับเลขไทยเลขไทยเงิน ครับแบ่งห้าร้อยเนาะแตงโม ที่ปู่ให้เอ่อแอดไอก็คือ เลขไทยก็คือห้าสามห้าเก้าเด้อครับเด้อ
ห้าสามห้าเก้า
ครับเลขไทยทั้งไทยสี่ตัวก็คือห้าสามห้าเก้า
อืม
ครับผมห้าสามห้าเก้า ครับผม อ่าสามห้าเก้าครับ ห้าสามห้าเก้า ครับ
แล้วก็เป็นตัว ตัวที่ปู่ว่าในมื้อนี้ยิ้มค่ะ เพราะว่าเก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ ปู่บอกว่ามื้อนี้ได้ยิ้ม
ครับ
ห้าหกห้าหกได้ยิ้ม
ครับก็อย่าลืม
ค่ะ
ครับปู่บอกว่าให้น้องไอ้ไปใส่ให้มันเบิดมื้อนี้
ค่ะ
ใส่ให้เบิดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี มาทางไหนครับนี่
มาแต่น้ำเพิ่นนี่ล่ะจ้ามาแต่รัตนวาปีจ้ามานำกัน
โอ้มาแต่รัตนวาปีเนาะครับที่เพิ่นเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับผมอ่าทั้งพุ่นนะครับทั้งพ้นพิสัยหรือว่าจังหวัดหนองคายครับเมื่อวานเมื่อก่อนแอดยิมก็ไปอยู่ครับไปงานสีดำนะครับเนาะครับผมอ่ามื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้มานครับเพิ่นก็แวะมาสักการะกราบไหว้ปู่พร้อมมาร่วมบุญกับปู่ครับผมอ่าสาธุสาธุครับผมแล้วก็เมื่อไอ เอฟ ซี อีกคันหนึงมันจะใส่แตงโมทีมาผู้เดียวนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับที่เพิ่นนั่งเครื่องมา ครับผมอาสาธุสาธุนะครับให้เพิ่นสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาครับก็อย่าลืมครับจิ้มจุ มื้อแลง ครับ จิ้มจุนะครับเด้ออ่า เอฟ ซี ครับจิ้มจุมื้อแลงครับจัดด่วนครับสิบเจ็ดบาทปู ปูบอกสิบเจ็ดนาะครับเนาะแล้วก็อ่าเงินติปที่ปูให้รางวัลอ่าแอดไอนะครับก็คือเลขท้ายก็คือห้าสามห้าเก้าครับ ก็เป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับเด้อเป็นแบงค์ห้าร้อยครับอาจจะเป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้หรือว่าห้าศูนย์ก็ได้ครับธนบัตรแบงค์ห้าร้อยนะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกประมาณ ครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีหนึงนะครับเด้อหลังจากเสร็จอยู่นี่แล้วครับแม่ครู่ก็จะพาลูกศิษย์ลูกหานำต้นผ้าป่าครับไปทั้งอ่าอำเภอบ้านดุงพุ่นนะครับอ่าครับทางวัดโพชัยเนาะครับเนาะครับผมที่แม่ครู่พาไปล่ำถวายอ่าแม่ต้นตะเคียนอยู่พุ่นครับผมอ่าก็นำต้นถวายเพราะแม่ครู่เอาไข่ไปเฮ็ดโรงทานพร้อมนี่มื้อนี้ครับทั้งทีมงานครับได้ไปกอกไข่กอกหยังทาแล้วครับก็ให้ทั้งหลวงปู่หมานนะครับเนาะหรือหรือว่าอยู่ทางวัดครับเพิ่นเตรียมไว้ทาแล้วครับให้อ่า ไทบ้านเนาะครับเพิ่นอ่าได้มาร่วมบุญเพิ่นก็จะได้ ครับได้ไข่โรงทานของปู่ตาเฮามื้อนี้ครับที่ไปเฮ็ดอยู่วัดโพชัยครับอ่าหรือว่าวัดบ้านเตาไฮเนาะครับเนาะอ่าครับผมก็รอติดตามด้วยครับเด้อประมาณห้าโมงบ่เกินเที่ยงครับประมาณนั้นครับแม่ครูจะพาลูกศิษย์ลูกหาครับ ปู่ว่าสิเขียนให้สามตัว แบบบ่ได้สลับตัวเลยนะครับเด้อครับเลขธูปที่ปู่จับให้เมื่อวานนี้อ่านาคน้อยก็ได้เมียนเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะรอแต่ ปู่ตาเข้าไปจุดให้เท่านั้นปู่ว่าปู่สิไปนํครับมื้อนี้ครับก็รอติดตามครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับแอดยิมแอดแตงโมครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ